สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้พี่ชาติจะมาแนะนำกล้วยไม้ชื่อ เอื้องสายน้ำครั่งหรือครั่งสั้นนะครับ ครั่งสั้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า Dendrobium parishii เอื้องสายน้ำครั่งหรือสายน้ำครั่งสั้นนั้นจัดอยู่ในสกุล หวาย และเป็นหวายของไทยเรานี่เองครับ การกระจายพันธุ์ของสายครั่งนั้น ยาวมาตั้งแต่ประเทศจีน ผ่านประเทศไทยไปจนถึงเวียดนามเลย ส่วนใหญ่ที่พบนั้นสีของครั่งสั้นนั้นจะเป็นสีม่วง หรือชมพูค่อยๆเข้มไปจนถึงม่วงเข้มนั่นเองครับ ครั่งสั้นนั้นจะให้ดอกประมาณเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือน พฤษภาคม พอถึงใกล้ออกดอกครั่งสั้นจะสละใบนะครับ จะทิ้งใบลักษณะแบบนี้ไม่ต้องตกใจ แสดงว่าใกล้จะออกดอกแล้วนะครับ ท่านก็ไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับ ถึงเวลาก็จะออกดอกมาให้ท่านชมกัน กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับครั่งสั้นมีเสน่ห์ น่าดึงดูดมากเลย เอื้องครั่งสั้นนั้นจะเป็นเอื้องที่มีกลิ่นหอมมากๆนะครับ ถ้าดอกบานในรัศมีประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร ท่านจะได้กลิ่น โดยเฉพาะยามเย็น จะมีกลิ่นหอมมาก คล้ายๆกลิ่นวานิลา นี่คือเสน่ห์ของเอื้องครั่งสั้นนะครับ การดูแลนั้นก็ไม่ยากครับ ไม่ต้องรดน้ำบ่อย แล้วก็เป็นเอื้องที่ทรงพุ่มเล็กนะครับ ตามชื่อก็คือเอื้องสายครั่งสั้น ก็สามารถจะปลูกตามกิ่งไม้นะครับ ราก ก็จะเกาะดีนะครับ ดังในรูปนี้ปลูก บนต้นวาสนานะครับ รากจะเดินดีมาก แต่ท่านก็สามารถที่จะปลูก ในกระถางหรือปลูกตาม คบเพลิงหรือ ไม้กิ่งไม้แห้งก็ก็ได้นะครับ เอื้องครั่งสั้นนั้นจะเป็นเอื้องที่มีราคาค่อนข้าง สูงนิดหน่อยนะครับ ขนาดที่เห็นในภาพก็ประมาณ หลายร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ทางนี้ก็ต้องดูที่ลักษณะสีและก็ฟอร์มของดอก ซึ่งท่านก็ต้อง เรียนรู้เอานะครับ การปลูกเอื้องครั่งสั้นนั้นก็สามารถปลูกกับต้นไม้หรือว่าจะปลูก ในกระถาง อย่างที่บอกนะครับ สำหรับลักษณะใบนั้นก็จะเป็นใบเขียว ลายกลมมนนะครับ การแตกหน่อก็จะออกมาทาง ลำด้านข้าง การปลูกขึ้นกับต้นไม้นั้นจะทำให้ ในระยะยาวนั้นจะเป็นกอใหญ่ได้มากกว่าและก็ไม่ต้องดูแลมาก สำหรับการปลูกในโรงเรือนนั้นก็จะเหมาะสำหรับการปลูกในเชิงพาณิชย์ การปลูกเพื่อขายมากกว่านะครับ เพราะว่ากระบวนการจัดการนั้นจะต้องใส่ปุ๋ยและก็ดูแลเป็นอย่างดีครับ ซึ่งส่วนมากก็จะปลูกบนกระถาง หรือ บนดินเผา หรือบน เศษกิ่งไม้ ก็สามารถทำได้ทางนั้น เพราะจะได้สะดวกในการจำหน่ายหรือการจัดส่งให้กับลูกค้านั่นเองครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามให้พี่ชาติด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ